What's happening?
บริษัท B-Quik จำกัดผู้นำตลาดศูนย์บริการรถยนต์แบบครบวงจร จัดแถลงข่าวการปรับกลยุทธ์การตลาดและการทำงาน ด้วยความร่วมมือร่วมใจกันจากทุกภาคส่วน ทั้งผู้บริหารและพนักงาน ให้สอดคล้องกับนโยบาย และให้ดำเนินต่อไปได้ในช่วงที่เกิดสถานการณ์ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาที่ผ่านมา โดยยังได้ตั้งเป้าหมายขยายสาขาทั่วประเทศเพิ่มขึ้นอีกกว่า ยี่สิบ สาขาภายในปีนี้ พร้อมยังลงทุนพัฒนาโปรแกรมจัดเก็บข้อมูลของลูกค้า มีระบบสมาชิก B Member ที่สามารถนำคะแนนมาแลกสิทธิประโยชน์ต่างๆจาก B-Quik รวมไปถึงพัฒนาซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการทำงานหลักเพื่อให้พนักงานทำงานได้ง่ายขึ้น และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ย่างก้าวใหม่ของ B-Quik คือการเข้าสู่วงการมอเตอร์สปอร์ตอย่างเต็มตัว ด้วยการเป็นผู้สนับสนุนหลักของรายการแข่งขันรถที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย อย่าง Thailand Super Series โดยใช้ชื่อรายการแข่งขันว่า B-Quik Thailand Super Series ค่ะ
จริงแล้วที่ B-Quik เองสนับสนุน Thailand Super Series เพราะว่ามองว่าสิ่งแรกก็คือว่าเราคิดว่าก็คือเป็นเป็นความท้าทาย คือมองว่าก็สามารถที่จะพัฒนานะบุคลากรของเรานะทีมช่างของเราเนี่ยให้ไปมีความชำนาญนะเราก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการที่จะช่วยการผลักดันนะวงการมอเตอร์สปอร์ตของเราเนี่ยให้ไปสู่ระดับอินเตอร์ได้มากยิ่งขึ้นด้วยการที่เรา launch ตัว B Member มาเนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นนะคะในการที่จะทำให้เราเชื่อมโยงนะคะระหว่าง B-Quik เองกับลูกค้าเนี่ยได้ถึงในแต่ละบุคคลด้วยเช่นเดียวกัน
ภายในงานได้ร่วมกับบริษัท Racing Spirit จำกัด ผู้จัดการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบระดับนานาชาติ รายการ Thailand Super Series ภายใต้การรับรองโดย ราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์สมาคมกีฬา รยสท ประกาศเตรียมความพร้อมกับการแข่งขัน Thailand Super Series ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง อันยิ่งใหญ่สมฐานะ รายการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบระดับแถวหน้าของอาเซียน โดยมีท่านสนธยาคุณปลื้มประธานจัดการแข่งขันขึ้นเป็นประธานในงานแถลงข่าว และนอกจากการเป็นผู้สนับสนุนหลักแล้ว ทาง B-Quik ยังได้ส่งทีม B-Quik Racing พร้อมทีมช่างเข้าร่วมการแข่งขันในรายการดังกล่าวนี้ด้วยค่ะ
What's happening?